สวัสดีครับ มื้อนี้สิมากินผลไม้ตามฤดูกาล นี่คือบักค้อครับผม ใส่ชูรส น้ำตาล พริกผงลงไป ใส่ปลาแดกลงไป แอนโคเล่โคเล่โคเล่ แอนสแต็ก ลึดในได้เลย ขี้บ่คาดากแน่นอน กีมออกเอาจ้า
มาพี่น้อง กินบักค้อเด็กๆ อันนี้ไม่ใช่ไข่ปลาริวกิวนะจ๊ะ บักค้อนี่นะ บักค้อบ้านเฮา ดู อื้อหือ ลึดในเลยนะ เหมือนมะแยวอะ ลึดในไปเลย นัวแฮง หวานเถาะ ดู อื้อหือ กินเบิดนี่คือเต็มกระเพาะ มื้ออื่นขี้ไหลออกเรื่อยๆๆๆ วิตามินซีสูง อื้อหือ อร่อยมาก ถ้าอยู่ในมันหน่อยๆ เนาะ แม่นในใหญ่ก็ดี ลึดบ่ได้แล้ว อื้อหือ ในนิดเดียว โอ้ เต็มกระเพาะแล้วพี่น้อง สิได้เข้าโรงพยาบาลซะละ ลึดเข้าโลด เอาอีกซดหนึ่งอะ พอแล้ว กินหลายๆ บ่ดี ขี้สิคาดาก นี่ อื้อหือ แซ่บไปหน้าไหม บ่กล้า โอ้ย มันแซ่บแหม กินแม่มันเบิดโลด เอาส่ำนี้ล่ะ โอ้ย แซ่บ